กรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 4 จังหวัดขอนแก่น ได้มีการสำรวจและพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลภายใต้โครงการศึกษาสำรวจและพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลโคราชตอนกลาง และความเหมาะสมของรูปแบบการส่งน้ำบาดาลระยะไกลจากพื้นที่ต่ำไปพื้นที่สูง เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ตำบลสายนาวัง อำเภอนาคู และตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยพื้นที่ขาดแคลนน้ำเป็นหมู่บ้านที่อยู่ทางด้านทิศเหนือของตำบลสายนาวัง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความสูงของระดับภูมิประเทศ สูงกว่าจุดที่มีศักยภาพ ดังนั้นระบบที่นี่จึงมีความแตกต่างจากระบบที่อื่น เนื่องจากเงื่อนไขความแตกต่างทางด้านลักษณะทางภูมิประเทศทำให้ต้องมีการศึกษาและออกแบบระบบกระจายน้ำและการก่อสร้างโครงการเพื่อแก้ไขให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ขาดแคลนน้ำ
ตำบลสายนาวังไม่มีแหล่งน้ำไม่มีอ่างเก็บน้ำน้ำผิวดินมันจะไม่ค่อยมีเพราะว่าเราห่างออกจากอ่างเก็บน้ำห้วยมโนมีอ่างเก็บน้ำของตำบลนาคูเพราะว่าพื้นที่สายนาวังมันจะอยู่สูงไม่ได้ใช้น้ำผิวดินมันต้องใช้น้ำใต้ดินอย่างเดียวก็ใช้น้ำประปาแต่ละหมู่บ้านนะครับตำบลสายนาวังนี้มันจะมี8หมู่บ้านจะมี4หมู่บ้านที่อบต.รับผิดชอบแต่ก่อนก็ใช้ประปาระดับหมู่บ้านตามหมู่บ้านของใครของมันนะครับตั้งแต่มีโครงการนี้มาอบต.ก็ใช้น้ำจากหมู่5หมู่6นี่ดันไปใช้จากที่หมู่3หมู่8ภายใน4หมู่บ้านที่อบต.รับผิดชอบแล้วครับส่วนการบริหารจัดการเรื่องน้ำของอบต.สายนาวังแล้วก็ฝ่ายบริหารก็ดูแลพี่น้องเต็มที่อยู่แล้วส่วนเรื่องการบริหารจัดการก็กองช่างจะเป็นผู้ดูแล
ตั้งแต่น้ำบ่อน้ำบาดาลโครงการพระราชดำริที่ขึ้นมาประชากรใช้น้ำได้สะดวกสบายมาก แล้วก็มีน้ำดื่มด้วยเมื่อก่อนดื่มน้ำบ่อดินนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่สะอาดแต่ว่าทำยังไงได้ เพราะว่าระบบประปายังไม่มี หลังจากที่มีโครงการนี้ขึ้นมา ถือว่าประชากรภูมิใจมากนะครับ ที่มีน้ำใช้น้ำดื่มแบบเพียงพอไม่ขาดแคลนนะครับ ถือว่าดีมากครับ
โครงการนี้มีประโยชน์และก็สามารถเติมเต็มจากที่มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็สามารถกักเก็บน้ำบริโภคอุปโภคได้ดีขึ้นเพราะว่าเสียงสะท้อนจากพ่อแม่พี่น้องนะครับจะเป็นโครงการที่ว่าน้ำดื่มน้ำใช้สะอาดแล้วก็พอใจประชาค่าใช้จ่ายในครัวเรือนรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีถ้ามีเกิดมีปัญหานะครับก็สามารถแจ้งได้ที่ผมก็จะประสานไปทางของเจ้าหน้าที่ของกองช่างทางอบต.นะครับแล้วก็ให้รีบมาแก้ไขเพื่อให้ได้ใช้น้ำในทันท่วงทีเจ้าหน้าที่ของกองช่างแล้วก็ร่วมกับอบต.ในหมู่บ้านครับดูแลการจัดการน้ำตรงนี้นะครับ
ในส่วนของการบริหารจัดการในจุดนี้นะครับหลังจากที่ได้รับมอบโครงการก็เปิดตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มน้ำใช้ในครัวเรือนนะครับแต่ว่าได้มาเกิดปัญหาเล็งเห็นปัญหาในช่วงฤดูแล้งจากการสูบน้ำเข้ายังบ่อน้ำใสบ่อเก็บน้ำไม่ทันนะครับดังนั้นก็ต้องบริหารจัดการให้เป็นเวลาในส่วนของการใช้น้ำในครัวเรือนมิเตอร์จะขึ้นกี่หน่วยกี่หน่วยก็ช่างเป็นคิวเป็นลูกบาศก์เมตรลูกบาศก์เมตรละ5 บาทในส่วนของ อาคารกรองน้ำก็ได้ให้บริการตั้งแต่เวลาตี 5ถึง3โมงเช้าทุกวัน และก็จะปิดจาก3โมงเช้านะครับถึงบ่าย3แล้วก็จะเปิดอีกก็ในช่วงบ่าย3ถึงประมาณ6โมงหรือ1ทุ่มนะครับ
ก่อนนี้ก็ซื้อน่ะซื้อตลอดมีน้ำไปส่งที่บ้านนานทีบางครั้งก็โทรเขาก็ไม่มาส่งถังละ13 บาทตอนนี้เขาไม่มาส่งเขาว่ามีน้ำตรงนี้แล้วก็เดือดร้อนพอดีได้น้ำตัวนี้มาช่วยก็ดีใจมากเลยก็ไปกินทำน้ำแกงน้ำต้มแล้วก็กินก็ประหยัดแล้วพอได้น้ำนี้มาก็เอาไปที่วัดอย่างเดียวทีนี้ก็ไปช่วยส่วนรวมกวาดใบไม้ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ช่วยพระมีชาวบ้านช่วยทำงานนี่พระก็ดีใจที่เอาไปให้พระฉันด้วยเนี่ยพระชอบมากพระบอกว่าน้ำเรานี่มันน้ำสะอาดอร่อยมั่นใจน้ำที่กวดใส่กวดโหลไปส่งถวายนะคะว่าไม่อร่อย
ขอขอบคุณนะครับ และก็ดีใจแทนพ่อแม่พี่น้องนะครับซึ่งมีโครงการดีๆตรงนี้เข้ามาและก็ช่วยพ่อแม่พี่น้องได้แก้ปัญหาในเรื่องของน้ำดื่มน้ำใช้เพื่อแก้ปัญหาในภัยแล้งทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ทรงเล็งเห็นความเดือดร้อนของราษฎรทำให้ราษฎรตำบลสายนาวังจำนวน4หมู่บ้านได้รับประโยชน์จากทั้งน้ำดื่มที่สะอาดและก็ทั้งในส่วนของการใช้น้ำในครัวเรือนของราษฎรเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการให้บริการแก่ราษฎรตามเจตนารมณ์ของทางราชการ
ก็ต้องขอขอบคุณที่มีโครงการพระดำริลงมาที่อบต.สายนาวังพี่น้องชาวตำบลสายนาวังก็ต้องขอขอบคุณโครงการพระดำริโครงการนี้ครับผม